บ้านฟ้ากูยังไม่ได้เล่นหรอก
เล่นในบ้านฟ้า
ไม่ได้ยินอ่ะพวกใครพูดอะไรป่ะเมื่อกี้
ฉันพูดหรือเปล่าเธอ
เจ๊พูดเหรอ
พูดว่าพูดว่าอะไร
ไม่รู้ เสียงมิ้วเหรอเมื่อกี้
เมื่อกี้มิวไม่ได้มิวพูดแป๊บเดียว แล้วก็ฉันพูด
เจ๊พูดอะไร
ลืมไปแล้วเธอ
<laughs>
อ๋อ บอก บอกมิวไปไหนมา มิวบอกว่า
ทำไมนี่ไม่ได้ยินเลยวะ
มึงเอาตึงจังวะ
แน่นอน
งั้นเดี๋ยวขอไปเอาข้าวมากินก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวมาปั่นต่อ
<laughs> ใจเย็นดิ